สวัสดีครับผมอ้วนคนกระดินนะครับและนี่ก็คือเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้เนี่ยครับวันที่สี่กรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมก็อยากจะมาชวนนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับมาเรียนรู้ไปด้วยกันในเรื่องการที่จะ ค้นหาของดีในตัวเองนะครับในตัวเราค้นหาของดีในชุมชนนะครับว่าเอ๊ะ บางสิ่งบางอย่างเรามีดีอะไรแล้วเรายังไม่ได้ออกมาใช้ประโยชน์หรือเปล่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่บ้านหนองคกนะครับเป็นหมู่บ้านที่ มีคำขวัญว่าเป็นหมู่บ้านที่ไม่กลัวหนาวนะครับเพราะเขามี บ่อน้ำร้อนนะครับของดีของชุมชนเขาอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะ พี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้นะครับจะเป็นบ่อน้ำร้อนนะครับอของบ้านหนองคกนะครับก็ถือว่าเป็นของดีของชุมชนเขานะครับที่เขา ค้นพบเจอและเขานำเสนอ ออกไปสู่ ยังไงดีครับสู่สายตา สู่การพัฒนานะครับทำให้หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับโดยใช้ของดีของชุมชนเนี่ยครับเป็นตัวสื่อ ที่ทำให้ชุมชนนี้เนี่ยมีรายได้ขึ้นมา เป็นหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับ อ่า ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในการที่เราจะหาของดีนะครับอ่า นี่นะครับลองดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับอ่า หลายๆจุดเลยนะครับที่เขามีเรื่องของบ่อน้ำร้อนตรงนี้เนี่ยครับ ตรงนี้เลยนะครับอ่า หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ผมได้ว่าไว้เมื่อกี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่ไม่กลัวหนาวนะครับเพราะ เขามีการ ต่อท่อน้ำร้อนเนี่ยเข้าไปยังในหมู่บ้านในชุมชนเขา ทุกหลังคาบ้านทุกหลังคาเรือนเลยนะครับทำให้ชุมชนนี้เนี่ยมีน้ำอุ่น อาบนะครับมีน้ำอุ่นใช้นะครับ ตลอด ทั้งวันทั้งปีทั้งเดือนนะครับ โดยไม่ต้องเสียค่า ในการซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ต้องเสียค่าไฟในการที่มาติดตั้งในเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งของแต่ละชุมชนนะครับจริงๆแล้วชุมชนอื่นอาจจะไม่มีบ่อน้ำร้อนนะครับแต่อาจจะมีอย่างอื่นนะครับซึ่งก็สามารถที่จะนำมา สู่สายตานำมาดัดแปลงอะไรได้นะครับซึ่งผมก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็ ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ไปเรียนรู้ด้วยกันว่าเอ๊ะ เราในชุมชนของเราในหมู่บ้านของเรามีอะไรดีแล้วเราจะเอาออกมา present เอาออกมานำเสนอ ให้มัน เป็นที่สนใจได้ยังไงนะครับจะทำให้รายได้เข้าในชุมชนของเราทำให้พี่น้องในชุมชนอยู่ดีกินดีได้อย่างไรนะครับเอ่อมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ ทุกชุมชนน่าจะมีกันอยู่นะครับว่า แต่ละชุมชนอาจจะมีดีไม่เหมือนกันนะครับบางชุมชนอาจจะมีพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์บางชุมชนอาจจะมีน้ำตกที่สวยงามบางชุมชนอาจจะมีวิถี ชีวิตของ พี่น้องชาวบ้าน ที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์นะครับก็ทุกคนนะครับก็สามารถที่จะ ลองคิดลองพิจารณาด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเรียนรู้มาด้วยกันนะครับกับผมนะครับก็ แม้กระทั่งตัวเราเองก็เหมือนกันนะครับอย่างตัวผมเองอ้วนคนกระดินก็ พยายามคิดค้นอยู่นะครับว่าตัวเองมีอะไรดีอยู่นะครับตอนตอนนี้ก็ เริ่มจะพอรู้ทางนะครับว่าเมื่อก่อนก็ไม่ได้สนใจนะครับก็ทำงานประจำก็ทำงานไปนะครับอ่าอะไรต่างๆนานาแต่ตอนนี้ก็จะ พยายามค้นหา สิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองถนัด แล้วตัวเองคิดว่าผม ตัวเองเนี่ยมี ความรู้ความสามารถมีดีอะไรยังไงเนี่ยครับที่จะเอามาเป็น เสนอ มา present เพื่อที่จะให้ตัวตนของ ผมเองมีรายได้เป็นที่ เอ่อยังไงดีครับ เป็นตัวอย่างอ่ะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างของคนในชุมชนเป็นตัวอย่างของ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับก็วันนี้นะครับถือว่ามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับเราต้องหาของดีของตัวเองหาของดีในชุมชนให้เจอแล้วนำเสนอนำ present เหมือนกับชุมชนบ้านหนองคกที่เขามีความเข้มแข็งของ ผู้นำความสมัครสามัคคีของผู้คนในชุมชนมีของดีมีโป่งน้ำร้อนมีมีบ่อน้ำร้อนตรงนี้แล้วก็ต่อท่อเข้าไปแจกจ่ายให้คนในหมู่บ้านใช้แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้อะไรเนี่ยครับประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องที่การจะค้นหาของดีของตัวเองของชุมชนออกมาเพื่อที่จะนำเสนอนะครับแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ต่อไปนะครับสุดท้ายนี้แล้วนะครับผมก็ขอกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาบริเวณ โป่ง โป่งน้ำร้อน หนองคกตรงนี้นะครับ จงช่วยดลบันดาลให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการผมอ้วนคนกระดินขอบคุณมากครับสวัสดีครับ